ประธานการประชุมแทนนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบแล้วส่วนใหญ่นะครับสอบพระมหาคัมภีร์กุรอาน ระดับประเทศครั้งที่ สิบหก ได้ร่วมประชุมในวันนี้เพื่อซักซ้อม การปฏิบัติเพื่อทราบเชิญฝ่ายเลขาครับ
วาระที่สองครับเรื่องเพื่อทราบครับวาระที่ สองจุดหนึ่ง นะครับจะเป็นร่างกำหนดการเสด็จนะครับ
แปลงอย่างใดก็กรุณาติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ เชิญต่อไปครับ
จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการเตรียมการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระที่ปัตตานีนะครับ จากโดยจะมีกำหนดเปลี่ยนห้าทับสองห้าหกหกนะครับลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนะครับพร้อมกับการเชิญร่วมประชุมในวันนี้นะครับ โดยในคำสั่งนะครับ คณะกรรมการฝ่ายแรกนะครับคณะกรรมการอำนวยการ
จัดประดับตกแต่งสถานที่ อันนี้เราจะเพิ่มในส่วนของอาคารรับรองนะคะ จุด เอ่อก็จะใช้ ประตูช่องทางหนึ่งว่าราชการศาลทหารตำรวจ ก็จะใช้เป็นจุดหน้าบันไดห้องผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ ห้องประทับรับรองและห้องโถงก็จะใช้เป็นเราก็จะเตรียมเป็นพื้นที่ของสำนักงานท่าอากาศยานค่ะ จัดเตรียมประดับนะคะ จัดเตรียมเต็นท์อันนี้ก็ ทางเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จัดทำแผนผังแสดงรายละเอียดพื้นที่ ก็จะใช้เป็นห้องประชุมเดิมของอาคารผู้โดยสารค่ะ อันนี้ท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้จัดเตรียมเรียบร้อยค่ะ สำหรับการจัดเตรียมร่มจำนวนอากาศยานหาดใหญ่ อันนี้ขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่าทางท่าอากาศยานหาดใหญ่ไว้ก็ได้ประสานทาง จังหวัดได้ทราบในเบื้องต้นแล้วค่ะว่าตรงนี้
ฝ่ายเลขาครับ
ขออนุญาตครับอมฤตแง้เจริญกุลครับผู้อำนวย
ปฏิบัติเนี่ยทางท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็ได้ร่วมกับกองบินห้าสิบหกประสานกันอย่างใกล้ชิดไม่มีปัญหาข้อขัด
ประเด็นที่สอง กี่คนเข้าได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะ